ย้อนกลับไปที่ error ข้อสอบ error ถ้าเกิดหนูจะพิจารณาว่า มันขีดเส้นใต้คำศัพท์คำหนึ่งเนี่ย ดูเรื่อง word form ก่อนเลยนะคะว่ามันใช้คำถูกหน้าที่ไหมตำแหน่งตรงนั้นมันควรจะเป็นตำแหน่งอะไร หนูก็ไปทบทวนดูเมื่อกี้หลัง article the มันก็ควรจะต้องเป็นคำนามถูกไหมหลัง article the หน้า of อย่างเงี้ยค่ะคำ the ก็ควรจะต้องเป็นคำนาม ดูจาก suffix ก็ได้ว่า suffix อันนั้นเป็นคำนามหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ยากไหมลูก ไม่ยากนะอ่ะต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกมากเราชอบออกรองจาก word form ก็คือ verb form นะคะ verb form ในที่นี้เนี่ยออกได้เยอะมากเลยนะคะ เยอะไปหมด อันนี้เนี่ยจะต้องแบบมีความรู้ grammar แบบ ปึ๊กนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะ ให้ ดูแบบฝึกหัดเยอะๆนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ verb form นะคะ อย่างที่เมื่อกี้ข้อแรกที่เราเจอไปเนี่ย มันขีดเส้นใต้ verb ถูกไหมขีดเส้นใต้ verb ลักษณะแบบเมื่อกี้เราก็จะดูเรื่องอะไรได้บ้าง อย่างที่ครูบอกอันแรกคือดูเรื่อง subject verb agreement ใครไม่รู้จักคำนี้บ้างลูก มีไหม subject verb agreement ไอ้นี่นะ มันคือเอาง่ายๆเลยนะ เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ I ใช้ am I ใช้ is ได้ไหมคะ I ใช้ are ได้ไหม บอกเหตุผลครูได้ไหมลูก ครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อย่ามาถามครูนะ เพราะครูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคือการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีเหตุผลแต่เขาใช้กันมาแบบนี้ ประธาน I ใช้ am he she it ใช้ is ในกรณีเป็น present tense ถูกไหม อันนี้แหละค่ะ มันก็คือ subject กับ verb agreement หมายความว่าในภาษาอังกฤษหนูจะใช้ประธานอะไร verb จะต้องรับกันนะคะ ประธานกับ verb จะต้องรับกัน agreement ตรงนี้หมายถึงการพ้องกันนะคะ การพ้องกัน ในที่นี้มันก็หมายถึงการพ้องกันระหว่าง subject กับ verb ถ้ามันขีด verb อย่างเงี้ย หนูก็ต้องเดาแล้วว่า เฮ้ย มันรับกับประธานไหมนะคะ หรือใช้ถูก tense ไหมใช้ voice ผิดไหมคำว่า voice ในที่นี้หมายถึงอะไรเอ่ย active voice กับ passive voice ดีมาก คือ ประธานกระทำกับประธานเป็นผู้รุกกับผู้รับนะคะactive เป็น คนรุกใช่ไหมลูก passive คือคนรับเป็นผู้รับการกระทำนะคะ ดีมาก เดี๋ยวจะไปดูในตัวอย่างของข้อสอบนะคะฟังคร่าวๆตรงนี้ก่อน หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นการใช้คำกริยาผิดรูปไปเลย อย่างเช่นแบบใช้ verb ช่อง 2 แทน verb ช่อง 3 นิดนึงลูกม.ปลายแล้วครูขอถามนิดนึง ใครยังท่องกริยา 3 ช่องไม่เป็นบ้าง มีไหมลูก มีไหมคะ ไม่มี ไม่มีใช่ไหมโอ้ครูดีใจมากเลยนะคะ แต่ถ้ามีนะคะครูฝากไว้นิดนึงนะ มันเป็นเรื่องที่แบบ basic มากสุดๆแล้วกริยาสามช่องเนี่ยถ้าหนูท่องไม่ได้เนี่ยหนูจะทำมาหากินอะไรไม่ได้แล้วชาตินี้นะคะ เหมือนลูกเรียนเหมือนหนูเรียนเลขอะแล้วหนูแบบจะไปเรียนแคลคูลัสไปเรียนแบบตรีโกณมิติแต่บวกเลขไม่เป็นแถวบ้านเรียก fail นะคะกริยาสามช่องต้องท่องให้ได้ เพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนตาม tense ใช่ไหมตามโครงสร้างประโยคตามเวลา present past future ถ้าหนูท่องกริยาสามช่องไม่ได้ หรือหนูไปอ่านเจอคำศัพท์ที่มันเขาผัน verb มาแล้วหนูไม่ทราบอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะ ฝากไว้นิดนึงอย่าลืมท่องไม่ได้ซื้อ7เล่มต้มกิน7วันเหมือนกันนะคะ จะทำให้หนูจำได้อ่ะ ต่อมา verb form ไปแล้วนะคะ อ่ะอีกอันนึง นอกจากนั้นแล้วนะ นอกจาก verb form แล้วนะคะ มันก็ยังมีความผิดพลาดในเรื่องของกริยาแท้กับกริยาไม่แท้ด้วย แอบที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของ infinitive กับ gerund ไหนใครเรียนเรื่องนี้แล้วงงบ้าง ยกมือลูก infinitive gerund ใครเรียนแล้วงงอ่ะ ขอดูหน้านิดนึง โคตรไม่ควรจะงงอ่ะ เพราะมันไม่มีอะไรให้หนูงงเลยรู้ป่ะ ไม่มีเลยจริงๆ หนูจะงงทำไม ไม่มีอะไรให้หนูงงเลยอ่ะ นิดนึงนะ ง่ายๆเลยนะคะลูก infinitive gerund นี่มัน ขอโทษนะคะ กากมาก อ่ะ เอาง่ายๆก่อน เอาง่ายๆก่อน I want to sleep ถ้าสมมุติว่าครูเปลี่ยน I เป็น he ครูเปลี่ยน I เป็น he want เติม s ไหมคะ เติมไหมลูก เติม to sleep เติม s ไหมลูก ไม่เติม อ่ะ ฉลาดนี่ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ I แต่อันนี้บอกว่า last year I enjoy reading last year enjoy เติม ed ไหมลูก last year นะลูก ช่วยช่วยรับมุกนิดนึง <laughs> เติมไหมคะ last year ลูก enjoy เติม ed ไหมลูก เติมสิลูก เฮ้ย อันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษเวลาเราพูดถึงอดีตเราใช้ past tense ใครเรียนเรื่อง tense แล้วงงไม่ต้องงงนะลูก tense ในที่นี้มันคือโครงสร้างประโยคที่ใช้ในแต่ละช่วงเวลา ภาษาไทยเราไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเรียนภาษาอังกฤษหนูไม่ต้องงง หนูใช้ตามมันจบ เวลามันเปลี่ยนช่วงเวลาที่เล่าเหตุการณ์ มันก็จะมีการผัน verb tense เท่านั้นเอง ในกรณีเป็น past tense เราก็ต้องผันเป็น verb ช่อง 2 enjoy เติม ed reading เติม ed ไหมลูก ไม่เติม เพราะฉะนั้นไอเนี่ยเราเรียกว่า กริยาแท้ ภาษาอังกฤษเรียก finite verb นะคะ หมายถึงกริยาแท้ที่นี่หมายถึง verb ที่ผันตาม ประธาน ผันตาม tense ถูกไหมลูก ไอเนี่ยมันผันตามประธานผันตาม tense นะคะ เขาเรียกว่า verb แท้ แล้วไอ้ติ่งข้างหลังเนี่ย เรียกว่าอะไรคะ ติ่งข้างหลังเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ คนในฮอลมีประมาณ 12,000 กว่าคน ไม่มีเสียงตอบเลย เรียกว่าอะไรลูก คนที่ถ่ายทอดอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คนแน่นฮอลมากประมาณ 1,200 คนแทบจะปีนกันเลยทีเดียวค่ะ อากาศหายใจก็ไม่มี ใจเย็นๆนะคะ ไม่เป็นไรไอติ่งเรียกว่าอะไรคะ ไม่ดีหรอกลูก <laughs> มันคือ verb ไม่แท้ถูกไหมอันนี้มัน verb แท้ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คือ verb ไม่แท้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า non finite verb ก็แค่ชื่อเรียกอะค่ะ non finite verb เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นเลยว่า e verb แท้มันผันตามประธาน ผันตาม tense e verb ไม่แท้ผันตามอะไรคะ ผันตามอะไรลูก ผันตามอารมณ์ ผันตามอะไร ผันตามใจ ผันตาม verb ตัวข้างหน้ามัน ถูกไหม ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ใครบอกว่าเรียน infinitive gerund งงเนี่ยครูขอโทษเถอะ ไม่รู้หนูจะงงอะไร มันเป็นเรื่องการจำการใช้งานเท่านั้นเอง ให้หนูจำแล้วก็ใช้ตามเขาเท่านั้นว่า ถ้าหนูใช้ want หนูต้องตามด้วย to do something I to do เนี่ย to do something เนี่ย to sleep เนี่ย verb ตัวเดียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า infinitive นะคะ เขาเรียกสั้นๆแหละ ไอ้ to do เนี่ยมันคือ infinitive จบ ชื่อมันเฉยๆ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยคือ infinitive want ตามด้วย infinitive จบก็หมายถึงตามด้วย to บวก verb ช่อง 1 reading เนี่ยมันเรียกว่า Gerund ถูกไหมคะ มันคือ verb ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม เขาเรียกว่า gerund ชื่อมันเฉยๆอะเหมือนครูก็มีชื่อจริงถูกไหมอะไอเนี่ยแหละ infinitive คือ to บวก verb 1 gerund มันคือ ing มันเป็นเรื่องของการจำและการใช้งานให้ถูกต้องตามเขา ถ้าหนูใช้ want หนูก็ต้องตามด้วย infinitive ถ้าหนูจะใช้ enjoy ก็ต้องตามด้วย gerund จบ ถ้าหนูใช้ enjoy หนูตามด้วย infinitive ได้ไหม ได้ไหมลูก ไม่ได้ ผิด หนูจะแบบว่า I enjoy to read ไม่ได้นะคะ มันคือการใช้งาน เหตุผลมีไหมลูก ไม่มี ครูก็พิสูจน์สูตรให้หนูไม่ได้เข้าใจป่ะ บอกว่าอ๋อ มันมาจากสมการอันนี้นะคะ ตัดไม่ได้ fail ไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นใครฉลาดเนี่ยถึงบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยรุ่งเพราะคิดเยอะเกิน หนูอย่างครูเนี่ยไม่ค่อยฉลาดนะคะเลยเรียนอังกฤษรุ่ง ชอบคือมันง่ายไง มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องพิสูจน์สูตรเลยนะคะ เท่านั้นเองอันนี้แหละเราเรียก infinitive gerund ข้อสอบก็จะชอบทดสอบเราว่า ตามด้วย verb ตัวนี้ หลอกลวงใช้ to infinitive บ้าง ใช้ gerund บ้างมาสลับกันประมาณนี้นะคะ อันนี้ขอให้หนูเข้าใจตามนี้จบนะคะ ต่อมา การใช้ participle verb ing กับ verb ช่อง 3 สลับกัน อันนี้ ไม่งงนะลูก งงไหมลูก อย่างงงเหอะ <laughs> ถ้างงเนี่ยต้องขอพี่บรรยายสัก3วันนะคะ เรื่องมันเยอะมาก งงอีกไหมลูก งงอีกไหมคะ โอเค งั้นวันนี้ครูขอเคลียร์ ขอเคลียร์นะ เมื่อกี้เนี่ย เราจะมีเจอ ing ไปแล้วใช่ป่ะ ing นั้นมันคืออะไรคะ มันคือ gerund ใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก นะคะ ทีนี้เนี่ยนิดนึงนะ อันนี้มันก็ verb ing เหมือนกัน แต่มันเป็น present participle ครูขอพูดเรื่อง ing ก่อนนะ หนูจะได้ไม่สับสนนะคะ เอาอันแรกก่อนเลย ที่เมื่อกี้เราเจอไป verb ing อันแรกเนี่ย มันคือ gerund gerund อันนี้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ อะไรคะ คำนาม ถูกไหมลูก แปลว่า การ ใช่ไหมคะ แปลว่าการอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อย่างที่ครูบอกมันก็จะอยู่ในเรื่องของ เมื่อกี้ infinitive gerund อยู่ในเรื่องของ non finite verb นะคะทำหน้าที่เป็นการทำหน้าที่เป็นเหมือนคำนาม ถูกไหมนะคะ ทีนี้ต่อมา verb ing ตัวหนึ่ง อันนี้เป็น present participle ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ยอันนี้ ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ adjective นะคะ หน้าตาเหมือนกันเดะเลย แต่ว่ามันทำได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นหนูต้องดูบริบทดูประโยคว่ามันเป็นอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ครูถามหนู เอาง่ายๆก่อนละกันประโยคกากๆอ่ะ sleeping is good ถามว่าอันนี้มันเป็นอะไรคะ เป็น noun ถูกป่ะ เป็น gerund บอกว่า แล้วอย่างเงี้ย เป็นอะไร เป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก adjective ขยาย dog เออ อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า gerund อันนี้เราจะเรียกว่า present participle จบ ทำหน้าที่เป็นเหมือน adjective นะคะ แล้วมันก็เกิดจากการลดรูปประโยคของพวก relative clause ได้ด้วยนะคะ ลดรูปประโยคเหลือเป็น present participle เพราะฉะนั้นเนี่ย นิดหนึ่งไอเรื่อง participle เนี่ย มันก็จะมีฝาแฝดมันอีกอันหนึ่งก็คือ verb ช่อง 3 เราเรียกว่า past participle ใช่ป่ะ ทำหน้าที่เป็นเหมือน อะไร เหมือน adjective เช่นเดียวกันนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือน adjective เช่นเดียวกัน แต่มันต่างกันยังไงเอ่ย ต่างกันยังไง ไอ้นี่จะ เป็นอะไรคะ เป็นคนรุกถูกไหม เป็น คน ผู้กระทำนะคะ อันนี้จะเป็นผู้ ถูกกระทำ ใช่ไหม อย่างอันเนี้ย sleeping dog ก็คือหมากำลัง หลับอยู่ ถูกไหมคะแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ อย่างเงี้ย บ้านที่ถูก ทำลายแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ past participle นะคะ หนูไม่ต้องงงนะ past participle มันคือ verb ช่อง 3 จบ มันก็สามารถใช้เป็น passive หรือถูกกระทำได้ ภาษาอังกฤษอ่ะ เวลาเขาใช้เรียก verb กริยา 3 ช่องเนี่ย เขาจะไม่ได้เรียกว่าเป็นแบบ verb ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เหมือนเรานะคะ เขาจะเรียกช่อง 1 ว่า ช่อง 1 ก็ infinitive ช่อง 2 ก็ past form ช่อง 3 ก็ past participle นะคะเท่านั้นเอง มันแค่ชื่อเรียกเท่านั้นเองอ่ะต่อมาอีกอันนึง แยกแยะให้ถูกนะคะ อีกอันนึง ที่เจอกันบ่อยๆเลย special verb เป็น verb ที่เกี่ยวกับ อันนี้หนูจดไว้นะคะ อธิบาย verb ing ให้หนูเห็นภาพชัดเจนหนูจะได้ไม่งงนะคะ หนูจะได้ไม่งง หนูจดไว้นะลูก verb ing อันแรกเป็น gerund ได้ ใช่ไหมคะ เป็นคำนาม verb ing อันที่สองเป็น present participle ได้นะคะ ต่อมา อีกอันหนึ่งที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลย verb ing ที่อยู่คู่กับ special verb special verb เหล่านี้ส่วนใหญ่มันจะแปลว่า อะไร ไม่รู้ แต่มันเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึก นะคะ เกี่ยวกับอารมณ์และ ความรู้สึก อ่ะ ขอเน้นๆคำนี้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูก เออ เก่งมาก fail ทำไมเก่งมากแล้วมีลงต่อท้ายด้วย fail ด้วย แปลว่าอะไรลูก เออ เก่งมาก แปลว่าอะไรลูก เก่งมาก ผิด นิดนึงนะลูกครูขึ้นหัวข้อว่ามันเป็น special verb นะคะ หนูระวังนิดนึง มันเป็น verb ที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก ภาษาอังกฤษมันจะใช้ไม่เหมือนกับภาษาไทย เวลาหนูแปลคำเหล่านี้หนูต้องแปลว่า ทำให้ โอเค ทำให้นะคะ มันแปลว่าทำให้ เบื่อ ทำให้ สนใจ ทำให้ ตื่นเต้น มันเป็น verb หนูจำไว้นะลูก มันเป็น verb แล้ว verb กลุ่มนี้นำมาเติม ing จะแปลว่า ที่หรือหน้า ถูกไหมคะ ที่หรือหน้า เติม ed หรือว่าเป็น verb ช่อง 3 จะแปลว่า รู้สึก ที่เราชอบพูดกันใช่ไหม ing หน้า ถ่ายรูปเหรอคะ ไม่ได้บ้ากล้องเท่าไหร่เลยอ่ะ ing หน้า ed รู้สึก ถูกไหมคะ ing หน้า ed รู้สึก มันคือกลุ่มนี้ แล้วหนูจำไว้เลยนะว่ามันแปลว่าทำให้เขียนเน้นย้ำย้ำเลยว่า มันเป็น special verb มันแปลว่าทำให้แล้วไม่ใช้ผิดนะคะ มันสามารถใช้เป็น verb ได้ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้ไปดูหนังมาเรื่องนึงบอกเฮ้ยหนังเรื่องนั้นมันทำให้ฉันเบื่อมากว่ะ it bored me ได้เลย it bored me ใช้ bored ใช้เป็น verb ช่องสองได้เลยใช่ไหมบอกหนังมันน่าเบื่อ it was boring ฉันเบื่อ I was bored ครูเจอบ่อยมากลูกศิษย์เวลาฉันเบื่อชอบใช้ว่าไง I was boring เพราะเรียนมาปึกมาก ing เป็น continuous แปลว่ากำลังกูกำลังเบื่ออยู่กูก็เลยใช้ I was boring แปลว่าฉันน่าเบื่อ มันไม่ได้แปลว่าฉันเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ให้ถูกนะคะ หนูจำไว้ว่า verb เหล่านี้มันเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกแล้ว error ก็ชอบออกเช่นเดียวกันนะคะ มันมีอะไรอีก เยอะแยะเลย amaze impress คุ้นๆไหม depress ก็ด้วยนะคะ เหล่านี้มันจะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึก จดไปยังลูก จดแล้วเอาไป copy แล้วก็ต้มกินนะคะ เราจะได้จำได้นะ ใส่น้ำตาล 3 ช้อนนะลูก equal ไม่ได้นะ equal ไม่ทำปฏิกิริยากับหมึกต้องน้ำตาลเท่านั้น ไม่ใส่น้ำตาลเทียมนะคะอ่ะอันนี้ครูพะข้ามผ่านนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี้ยแหละมันก็จะเป็นเรื่องของ error ที่ชอบเล่นก็คือเป็นเรื่องของการใช้ verbal ผิด แล้วก็การใช้ special verb ing ed ผิด ตามนี้นะคะ เท่านั้นเอง หนูต้องไปทบทวนดูนะคะอ่ะยากไหม ยากไหมลูก ไม่ยากครับ หิวข้าว หิวข้าวยังคะ หิวแล้วเนาะครูก็หิวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อนดีไหมคะ เรา <laughs> มีเบรกกินข้าว ดู example เร็ว หนูดื่มแบรนด์กันหรือยังคะวันนี้ ดื่มยัง ดื่มยัง ยังไม่ดื่มเหรอคะ ยังไม่ดื่มเหรอ ดื่มไหม เดี๋ยวครูซื้อแจกไม่ใช่เฮ้ยแต่ว่า อิบอัพ จะบอกว่ามาสอนไม่ได้โฆษณานะคะแต่นี้เล่าให้ฟังจริง เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรมาสอนแบรนด์โฆษณาแบรนด์ไม่ครูมีเพื่อนสนิทครูเขาทำงานอยู่สิงคโปร์ทำงานอยู่เซเรบอสที่สิงคโปร์แล้วเขาแบบเขามาเล่าให้ครูฟังอย่างที่เซเรบอสที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีสวัสดิการดื่มแบรนด์ไม่อั้นให้กับพนักงาน เวลาไปทำงานเนี่ยก็คือจะดื่มแบรนด์ได้ตลอดเวลา คือครูก็เคยถามเขานะสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยดื่มแล้วได้ผลไหมเนี่ย เพราะว่าด้วยความอยากรู้ไงเขาบอกว่าคือ ตัวประธานเซเรบอสเองเป็นคนญี่ปุ่นนะคะจริงๆเซเรบอสเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มากระดับโลกคือเขาจะมีผลิตภัณฑ์เยอะมากหลายอย่าง แบรนด์นี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วตัวประธานเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะแต่เขาอายุ 70 กว่า ตัวประธานคนนี้ alert มาก hyper สุดๆ เพราะดื่มแบรนด์ทุกวัน คือเพื่อนครูก็บอกไงว่าแบบคือไม่รู้อะเขาไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีหรอกนะ แต่ว่าผลงานวิจัยมันออกมาว่าดี แล้วอีกอย่างก็คือว่าเขาเห็นประธานเขาไง70 กว่าแล้วยังแบบ hyper สุดๆ แบบประชุมทีไม่เคยมี conference จะต้องเดินทางตลอดเวลานะคะคือแบบจะต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง จะมาประชุมสิงคโปร์ก็คือมาด้วยตัวเอง แล้วก็ alert สุดๆ ครูก็เลยแบบโอเคเอาวะ ตั้งแต่นั้นมาครูก็เลยดื่มแบรนด์ จริงๆครูก็ดื่มแบรนด์ตลอดเลยนะ โฆษณาวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยดื่มจริงดื่มจริงดื่มจริง ตื่นเช้ามานี่ซดแบรนด์ก่อนเลยนะคะครูเมฆหนูจักครูเมฆไหมลูก ครูเมฆสอน GAT อะจริงๆเป็น ไม่อยากบอกเลยบอกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าครูเมฆนี่จะนำครูไป10 ปี ไม่ควรจะฆ่าตัวเองอะเอาเป็นว่าครูเป็นรุ่นน้องครูเมฆ10 ปีแล้วกันนะคะจบจากเตรียมอุดมด้วยกันครูเมฆนี่แหละก็เป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าแบบ อะไรอะขาดื่มแบรนด์อีกคนนึงเหมือนกันนะคะ ก็ ดื่มด้วยกันสองคน อ่ะ โฆษณาไปแล้วค่ะ กลับมาดราม่าต่อ <laughs> เห็นว่ามีคั่นโฆษณาด้วย อ่ะดูข้อนี้เรา